ชาวลัคนาราศีเมถุนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเราจะใช้การโคจรของดวงดาวสามดวงมาเป็นหลักในการพยากรณ์ คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และพระราหูนะคะ โดยที่ในส่วนของดาวพฤหัสบดีนั้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีดาวพฤหัสบดีโคจรกลับเข้าสู่ราศีเมถุน จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ และวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดาวพฤหัสบดีเดินเร็วเข้าสู่ราศีสิงห์ และในส่วนของดาวเสาร์ค่ะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาที ดาวเสาร์โคจรยกย้ายกลับเข้าสู่ราศีมีน และวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ห้านาฬิกาห้านาที พระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และสำหรับคลิปนี้ฉัตรขอแยกเป็นสี่ด้าน คือด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรักความสัมพันธ์ และด้านสุขภาพ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตค่ะ เพราะดวงดาวหลักทั้งสามดวงจะส่งอิทธิพลมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน ดาวพฤหัสโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนตนุเรือนกดุมภะเรือนสหัชชะ ก็จะทำให้ดวงของท่านดีขึ้นเรื่อยๆ บุคลิกภาพโดดเด่นการเงินมั่นคง ส่วนดาวเสาร์จะอยู่ที่เรือนกัมมะตลอดทั้งปี สร้างความมั่นคงในอาชีพ แต่ก็ต้องทำงานหนักนะคะ ส่วนพระราหูจะย้ายเข้าเรือนมรณะในช่วงปลายปี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และโอกาสลี้ลับ ถ้าจะสรุปเป็นไทม์ไลน์สั้นๆนะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่ท่านได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง บุคลิกภาพดีขึ้น ความมั่นใจมากขึ้น มิถุนายนถึงตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่การเงินเข้ามีรายได้เพิ่มมีการสะสมทรัพย์สินและในช่วงปลายปีคือพฤศจิกายนถึงธันวาคมเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมีโอกาสลี้ลับและมีของขวัญที่ไม่คาดคิดค่ะตอนนี้เรามาดูที่ด้านการงานกันนะคะ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีบุคลิกภาพที่โดดเด่น มีเสน่ห์น่าเชื่อถือ ผู้คนก็จะมองเห็นศักยภาพและความสามารถของท่านมากขึ้น เหมาะกับการนำเสนองาน การขายสินค้า หรือว่าการทำงานที่ต้องพบปะผู้คน ท่านจะได้รับการยอมรับ ได้รับโอกาสดีๆค่ะ ดังนั้นก็เหมาะกับการพัฒนาตัวเอง ปรับภาพลักษณ์ เรียนรู้สิ่งใหม่ และแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่นะคะ แต่ดาวเสาร์ในเรือนกัมมะก็ทำให้ท่านต้องทำงานหนักมาก มีความกดดันสูง มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น อาจจะรู้สึกว่าต้องแบกภาระหนัก แต่ว่าการทำงานหนักในช่วงนี้จะเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอาชีพในอนาคต คือถึงแม้ว่าผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าจะเข้มงวดมีความคาดหวังสูงนะคะ ก็ขอให้มองว่านี่เป็นโอกาสในการเติบโตค่ะ พอมาถึงช่วงมิถุนายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านจะมีรายได้จากงานเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ ความสามารถฝีมือของท่านจะได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่า ถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับการขายหรืองานการเงินหรือว่าธุรกิจที่ใช้ทักษะพิเศษก็จะเป็นผลดีประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้ใช้ความสามารถของท่านสร้างมูลค่าอย่างเต็มที่ค่ะ พอช่วงปลายปีนะคะ คือเอ่อจากตุลาคมไปจนถึงธันวาคมเนี่ย ท่านจะมีการสื่อสารที่โดดเด่น การสื่อสารราบรื่น นำเสนออะไรก็เก่งนะคะ พูดจาดี เจรจาประสานงานต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม มีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาแนะนำโปรเจกต์ใหม่ให้กับท่าน หรือบางท่านก็อาจจะต้องทำงานที่ต้องมีการเดินทางนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับการติดต่อธุรกิจใหม่ๆ ขยาย connection แล้วก็พัฒนาทักษะการสื่อสารค่ะ ที่น่าสนใจก็คือในช่วงปลายปีนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในงาน เช่น มีการเปลี่ยนงานใหม่ที่ไม่คาดคิด เปลี่ยนแผนก หรือว่าได้ทำงานที่เกี่ยวกับความลึกลับนะคะ อาจจะเป็นงานวิจัย งานสืบสวน งานที่เกี่ยวกับความลับ หรือว่างานที่ต้องไป เอ่อ รับมรดกทางปัญญาจากผู้อื่นค่ะ ดังนั้นในส่วนของเรื่องการงานนะคะ ฉัตรขอสรุปว่าชาวลัคนาราศีเมถุน งานก็น่าจะหนักตลอดทั้งปีละค่ะ แต่ผลตอบแทนดีขึ้นเรื่อยๆ ปลายปีมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด แต่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เรามาต่อด้านการเงินนะคะ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือว่าการเงินโอเคเลยค่ะ ท่านมีรายได้ประจำ แต่ก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวเอง อย่างเช่น ซื้อเสื้อผ้าของใช้ การปรับภาพลักษณ์ การดูแลสุขภาพ การลงทุนพัฒนาตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวนะคะ พอช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมนี่เป็นจังหวะทองในเรื่องการเงินเลยค่ะ รายได้ของชาวลัคนาราศีเมถุนจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เงินจะเข้ามาจากการใช้ความสามารถใช้ฝีมือต่างๆ การลงทุนให้ผลตอบแทนดี ถ้ามีธุรกิจก็เป็นจังหวะเติบโตเลยค่ะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีเมถุนเลยนะคะ แต่ก็ขอฝากว่าอย่าเผลอไปใช้จ่ายในเรื่องที่ฟุ่มเฟือยค่ะ อย่างไรก็ตามท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับการงานอาชีพ อย่างเช่นการซื้ออุปกรณ์ทำงาน ซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อโทรศัพท์ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเพื่อไปติดต่องานนะคะ พอมาช่วงปลายปีค่ะ คือตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้รับรายได้ที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การเขียน การพูด หรือว่าการติดต่อธุรกิจนะคะ หรือได้เงินจากสัญญาต่างๆ หรือว่าผลประโยชน์จากเอกสารค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้รับเงินที่ไม่คาดคิด อย่างเช่น ได้มรดก ได้เงินจากประกันภัย ได้เงินคืนภาษี หรือว่าได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ท่านลืมไปแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่ไม่ได้วางแผนไว้ อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาล หรือว่าค่าซ่อมแซมต่างๆค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินฉันขอสรุปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ถือว่าการเงินดีมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางปี แต่ก็ต้องเก็บออม ต้องสะสมเอาไว้นะคะ ปลายปีอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาไม่คาดคิด ก็ต้องมีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินค่ะ ช่วงปลายปีคือเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถือว่ามีการพูดจากันดีคุยกันสนุกสนานค่ะ ท่านที่ยังโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักจากสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีเอ่อมาจากการแนะนำของพี่ๆน้องๆ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็จะเอ่อชอบคุยกันนะคะ หากิจกรรมสนุกๆด้วยกัน ความสัมพันธ์ก็มีความสดใสค่ะ แต่ทีนี้ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยงานยุ่งมากเลยนะคะ เอ่อเวลาที่จะใช้เอ่อร่วมกันก็อาจจะไม่มากไม่สมกับที่คู่ครองของท่านตั้งใจนะคะ เขาก็อาจจะบ่นว่าไม่มีเวลาให้เลย ดังนั้นก็ต้องคุยกันดีๆนะคะ หรือว่าจัดการให้เกิดความสมดุลค่ะ นอกจากนี้อิทธิพลของพระราหูในช่วงปลายปีนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์มีความเข้มข้น มีความลึกซึ้งขึ้น เช่น เอ่อ อาจจะต้องคุยกันในเรื่องของการเงินด้วยกัน คุยกันเรื่องของการวางแผนทรัพย์สิน เรื่องมรดกนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมาคุยกันเรื่องสัญญาสำคัญต่างๆค่ะ ดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ฉันก็ขอสรุปว่าความรักดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์มากนะคะ แต่ก็ขอฝากว่าขอให้ท่านสื่อสารหรือว่าให้เวลากับคู่ของท่านอย่างเพียงพอ อย่าให้เรื่องงานมากินเวลาไปซะหมดค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะ คือในทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีเมถุนว่าขอให้พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายดูแลร่างกายอย่าทำงานหนักจนเกินตัวนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนกัมมะตลอดทั้งปีเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะทำให้ท่านเนี่ยมีความเครียดมีความเหนื่อยล้าจากการทำงาน อย่างไรก็ตามเรามาดูอิทธิพลของดาวพฤหัสด้วยนะคะ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือท่านก็มีเรี่ยวมีแรงอยู่ละค่ะ แต่ก็อาจจะอ้วนขึ้นนะคะ อ่ะ ก็ต้องดูแลควบคุมอาหารด้วยนะคะ ทีนี้พอช่วงกลางปีคือมิถุนายนถึงตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย อันนี้ก็ต้องขอให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็หาจังหวะไปตรวจสุขภาพค่ะ ทีนี้พอเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ จะไปไหนมาไหนก็ยืดเส้นยืดสายบ่อยๆนะคะ เอ่อ อ่ะ ในเรื่องของเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ขอฝากว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ไม่ทำงานหนักจนเกินตัวค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบอกชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในช่วงแรกถือว่าเป็นช่วงแห่งการพัฒนาตัวเอง ช่วงกลางปีมีเงินเข้าเยอะเลยค่ะ และในช่วงปลายปีก็มีของขวัญพิเศษรอท่านอยู่ค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ